ของเรา อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่กับของกินอยู่ดีนั่นแหละช่วงนี้อยากกินอาหารเกาหลีอะแต่ว่าค่อยแต่ไม่ค่อยถูกกับอาหารเกาหลีนะแต่อยากกินนะ ไอ้เหี้ย สวัสดีครับผมเจนะครับและนี่คือ CHECK CHECK ของเรา อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่กับของกินอยู่ดีนั่นแหละคือรายการ CHECK ไม่ต้องไปหวังเลยนะแล้วผมจะ CHECK อะไรที่แบบผมไม่เคยเห็นไม่เคยเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของกินซะมากกว่านะครับแต่ของกินมันก็เยอะจริงๆนะก็อยากมีแบบ CHECK อย่างอื่นที่มันไม่ใช่ของกินบ้างอะ ต้องมีสักวันเหรอวะแต่ผม CHECK ของเราในวันนี้นะคือต้องเกริ่นก่อนว่า ช่วงนี้อยากกินอาหารเกาหลีอะแต่ว่าค่อยแต่ไม่ค่อยถูกกับอาหารเกาหลีนะแต่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยพอมาเข้าร้านสะดวกซื้อไปเนี่ยเราปรากฏว่าเฮ้ยไปเจอสิ่งนี้นี่ มี บิบิมบับกับข้าวผัดกิมจิตอนแรกกะว่าจะรีวิวตอนละแต่ว่าอย่างละตอนนะแบบตอนนึงก็รีวิวรีวิวบิบิมบับอะไรเงี้ยอีกตอนนึงก็รีวิวข้าวผัดกิมจิเงี้ยแต่รู้สึกว่า รีวิวสองอันพร้อมกันไปเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะโอเคครับขั้นตอนการทำนี่เขามีเขียนไว้เลยนะอร่อยง่ายอร่อยแค่เติมน้ำร้อนปิดถุงไว้แปดนาที ข้าวผัดกิมจิก็เหมือนกันครับแปดนาที ข้าวผัดกิมจิผมไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันน่าจะเป็นแค่ข้าวผัดกับข้าวผัดแล้วนะแล้วก็ใส่กิมจิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ ไอ้บิบิมบับเนี่ย จุดเด่นของมันคือผักเนอะไหมมันมีผักโอ้โหมีเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมรู้ว่าเอ๊ะอย่างเดียวหรือว่ามันต้อง ใส่มาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องลองไปทำดูนะครับผมอ่ะอย่าเสียเวลาครับไปทำเลยจะได้กินเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันแล้วกันว่าเขาแถมอะไรมาให้ข้างในบ้างนะครับเริ่มจากข้าวผัดกิมจิก่อนเลย ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย ไม่ได้กินดีแล้วขอรวบรวมเม็ดข้าวก่อนนะฮะกระจายไปไหนบ้างก็ไม่รู้นะ โอเคกลับมาแล้วโอเคฮะคือ ต้องบอกก่อนเลยว่า คิดว่ามันอยู่ในถุง ปรากฏว่าเปิดถุงออกมาเทมฟับ กระจายเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า เปิดถุงแล้วควรดูในซองก่อนนะอย่าเทเลยเดี๋ยวมันหกนะครับในซองก็มีข้าว ยังอยู่นะยังอยู่นะแต่อาจจะไม่ครบอาจจะหายไปบางส่วนแล้วก็มีเครื่องปรุง นี่น่าเป็นเครื่องปรุงสองอย่างสองชนิดแต่ไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนน้ำดำๆนะและอันนี้น่าจะเป็นแบบพวกกิมจิอันนี้น่าจะเป็นกิมจิ น่าจะเออน่าจะเป็นกิมจิแหละอันนี้ก็เป็นซอสปรุงรสนะครับผมแล้วแถมช้อนให้ด้วยนะครับต่อไป มีบิมบับไม่พลาดแล้ว อ่าบิบิมบับเหมือนกัน นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกนี่เป็นน้ำซอสนะครับแล้วนี่เป็นน่าจะเป็นผงผักใช่ไหมแบบ ก็เป็นเครื่องปรุงเหมือนกันนั่นแหละนะน่าจะเป็นแบบพวกผักพวกงาอะไรหรือเปล่านะอันเนี้ยก็จะคือมีผักนะฮะมีผักกับหมูอยู่กระหล่อมหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าแบบใครกินแบบไม่จุใจก็ต้องใส่ผักเพิ่มนะ อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนี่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 มันมีเส้น mark อยู่นะผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยนี่นี่เห็นเส้น mark วะ ว่าว่ามันต้องแบบ mark ตรงไหนตรงไหนเห็นปะเห็นปะไปทำกันเลยเดี๋ยวจะได้ลองกินกัน นี่ครับได้น้ำร้อนมาแล้วไปต้มมาแล้วเห็นควันนะพุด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 เลยเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับผมประเด็นคือ อันไหนอยู่กับอันไหน ลืมไปแล้ว อันนี้อยู่กับอันนี้ ใช่เปล่าวะ ไอ้ห่าเสือกเอาไปรวมกันลืมเลยอยู่อันไหนเดี๋ยวไปดูเทปกอเทปก็ไปดูไปแล้วก็มีเครื่องปรุง นี่น่าเป็นเครื่องปรุงสองอย่างสองชนิดนี่เป็นน้ำซอสนะครับและนี่เป็นน่าจะเป็นผงผักใช่ไหมโอเคยอมไปแล้วอันนี้คือชุดกิมจินะกิมจิอยู่ไหนอันนี้ชุดกิมจิอันนี้แยกแยกไว้ก่อนเดี๋ยวจะลืมอีก อันนี้ชุดบิบิมบับนะครับผม เดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็ จะใส่เครื่องปรุงที่หลังนะจ๊ะ เรามาปรุงบิบิมบับก่อนก่อนใส่นะผมจะทำอย่างนี้มันจะได้แบบผสมกันไง อืมมันเป็นน้ำดำๆนะโอ้แต่ข้นมากสองมันเลยข้นมาก พอไม่อยู่ในถุงมันก็คนคนยาก ถ้าเกิดใครกินที่บ้านเนี้ยอยากแบบซื้อมากินที่บ้านเนี้ยก็ใส่ถ้วยใส่จานเหมือนทำเหมือนแบบบะหมี่เลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอะไรอะไรมันผมว่าน่าจะขนง่ายกว่าเหมือนโจ๊กอะเออเหมือนโจ๊กครับอะไรเงี้ยปิดฝารอแปดนาทีต่อไป ข้าวผัดกิมจินะฮะ เหมือนเดิมครับคน นี่อะไรผมอยากรู้อันนี้ไม่รู้อะว่าอะไร อ่าอย่างที่บอกจริงๆด้วยว่าเป็นกิมจินะจ๊ะ อื้อหือกลิ่น ให้กลิ่นหอมว่ะ คือกลิ่นเกาหลีเลยอะกลิ่นแบบกินร้านอาหารแบบร้านอาหารเกาหลีเลยนะ โอเคครับรอแปดนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้าสองอันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ครบ แปดแล้วนะจ๊ะแล้วเราก็จะมาทำการเปิดดูกันก่อนนะครับแต่ว่าขอก่อนเลยว่าผมอ่ะ ผมรู้แล้วว่าเออการปรุงการกินอะไรเนี่ยผมว่ามันรู้สึกว่ามันลำบากไปนะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเห็นว่าหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะก็ขออนุญาตเทใส่ถ้วยแล้วกันนะครับ โอ้แต่ดูจากถุงนี่เยอะนะแบบ อูมเลยนะเริ่มจากบิมบิมบับก่อนเหลืองาอะไรยังไม่ได้ลงนะครับ ที่จริงอ่ะผมมาทำผิดขั้นตอนนิดนึงคือว่าผมอ่ะ การใส่เครื่องปรุงก่อนใช่ไหมที่จริงอ่ะมันต้องรอให้ข้าวอืดก่อนนะแล้วก็ค่อยๆใส่เครื่องปรุงแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการใส่เครื่องปรุงพร้อมไปเลยอ่ะมันจะทำให้น้ำผสมกันกับเครื่องกับเครื่องปรุงใช่ไหมจะได้น้ำมันจะได้มีรสชาติแล้วข้าวมันจะดูดเข้าไป มันจะได้แบบว่าเออเฮ้ยมีรสชาติในนั้นหน่อยนะฮะ เรารู้ว่าเออข้าวจะได้มีรสชาติหน่อยไม่ใช่ว่าแค่เคลือบแต่แบบดูดซึมเข้าไปเลย อืมหอมใช้ได้ครับหอมหอมหอม โรยงา นี่เป็นไง ดูดูดูหน้าตา โอ้โห เราขอลองชิมกันนะ อืม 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 อืมมันเหมือนร้านอาหารแต่ว่า รสชาติอะใช่แต่ว่าแต่ว่า texture ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นสำเร็จรูปนะข้าวมันก็จะแบบ ไม่ได้แบบเป็นเม็ดข้าวแบบเหมือนในร้านอาหารไม่ได้แบบเป็นผักเป็นอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า รสชาติ ใกล้เคียง อืมก็ทานกันได้นะฮะ ถ้าสมมติว่าใครอยากกินแต่ว่า จะไม่อยากไปร้านอาหารอ่ะเธอแค่อยากกินเฉยๆอ่ะ ตัวนี้ทดแทนได้ครับผม ต่อไป ลองข้าวผัดกิมจิแต่ข้าวผัดกิมจิผมรู้สึกว่าอูมอูมหนักกว่าเมื่อกี้อีก บิบิมบับไม่ค่อยอูก็อูมอยู่อะแต่อันนี้ข้าวผัดกิมจิคืออูมจัดเลยนะอือหือกลิ่นกิมจิตี โอ้โห แต่เอาจริงข้าวผัดกิมจิผมไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ คือตอนนี้ถามว่ากินได้ไหมก็เริ่มกินได้แล้วนะเพราะว่า ฝึกกินไงแต่ว่าตอนแรกๆที่แบบไปกินมาแล้วรู้สึกว่า ไม่โอเค ครับด้วยแปลว่าเรื่องความว่าเป็นข้าวผัดกิมจินะไม่ต้องโรยอะไรเพิ่มนี่ นี่ดูดูหน้าตาเหมือนเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะนะแต่ว่าอันนี้จะมี ผักด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่นี่ผัก นี่นี่เห็นปะมีผักด้วยเห็นปะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับ นะครับลองชิม อืม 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 เฮ้ยใช้ได้ ถึงแบบอย่างที่บอกนะว่าข้าวสัมผัสอ่ะไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะมันไม่ใช่ข้าวแบบ ข้าวแบบข้าวหุงสุกไงมันคือแบบข้าวแบบข้าวสำเร็จรูปที่แบบเขาเอาไปอบไปอะไรมาแล้วแล้วมาดูดซึมน้ำเองนะฮะ รสสัมผัสมันก็จะไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะว่าเอ้ยรสชาติดีอร่อย ใช้ได้ใช้ได้ อืม ผมถือว่าเอ้ยอิ่มนะถ้ากินถ้ากินแบบถ้วยนี้ผมว่าอิ่มนะ อิ่มอิ่มแต่ถามว่าราคามันก็คือนั่นแหละตาม ตามความเหมาะสมนะฮะมันก็จะมีราคาสูงนิดนึงนะครับผม แต่อร่อย เยี่ยม สุดยอด คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอฝากแล้วก็คือใครอยากลองไปกินก็คือลองไปลองไปซื้อมาดูนะฮะว่าถูกใจถูกปากหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ก็ขอไปก่อนครับเจอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ see you
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ